Pokemon Infinite Fusion.
สวัสดีครับ ผม Alicezero วันนี้นำเสนอเกม Pokemon Infinite Fusion นะครับ เข้าไปเริ่มเกมดีกว่านะครับ นี่เป็นเกมที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นเกมต่อเลยดีกว่า โอ้โห เยอะไป เยอะไปเยอะไป อุ้ยโดนกัดเดียวตายเลย ราดอฟไป เฮดบัต ลมแรง ใช้กัดรัวๆเลยเว้ย ชนอีกที ชนเข้าไป เราเอา ใช้ร้อยอีกทีหนึ่ง โอเค อ้าวราดับเราวิทยาการแล้วนะครับ เราเล่าวิทยาการดีกว่า ลาวบอลเร็ว เลยสกิลบอลป้องกัน เอามาแทนท่าอะไรดี แทนท่าฮิตบัต เดี๋ยวเรานำลาบาเร็วไปฮิวเลือดก่อนนะครับ โอเคฮีเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะนำจอริส ไปใส่แทนที่อันโนนะครับ โอ้โห เรบอท ครอบไว้ อุ้ยแรงตายเลย โอ้ตอนนี้เราตายเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครก่อน วัส โอเคครับเอาในสวัสดิ์นะครับ Confusion Double Team ไม่ ตีตัวเอง เอ้า โอเคครับปัดเราตายเลยนะครับ โอ้ตายละ อันโน อันโน Hidden Power Hidden Power โอ้โหแมนด้า แมนบ้ามาฮีเดนพาวเวอร์ เอื้ออโนเราเสียชีวิต ไปแล้ว อะไรขีด คันเนอร์ช็อต เดี๋ยวเขากลับไป Pokemon เซ็นเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อฮิวเลือด ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย โอเคปี้ไม่เอา ไม่สู้ดีกว่า เอเลปิก <laughs> เอเลปี้โอ้ตายแล้ว อะไรดีสครีม สคิส แท็คเคิล เดียว รู้เรื่อง ไม่สู้ กว่า โอ้บอนปี้ สกินเข้าไป โอ้ เออ จอริสเราตายเลยนะครับ เปลี่ยนตัว บัตร Confusion Confusion ไม่ได้ เอาติด โอเคครับบอลปี้เราจัดการแล้วนะครับ บัตรเลเวล7มาเลย อ๋อ ชินุสะ Confusion ไม่ได้ผล สองทีตายเลย ลาบาเรล วอเตอร์กัน วอเตอร์กัน เราเอา โลเอา ชินิกส์ โลเอา หวังว่าจะพอซื้อนะ รีเซ็ต เมื่อเข้าไปแล้วก็เซนเตอร์ที่นี่แล้วนะครับ อย่าลืมคุยกับคนนี้นะครับ เราสามารถซื้อไม่ เมื่อกี้คราฟได้นะครับ โอเค ได้มาแล้ว โอเค ตัวที่ผมจะฟิวชั่นนะครับ คือ คอยคิง แล้วก็ชาเมนเดอร์นะครับ เดี๋ยวมันดูกันดีกว่านะครับว่าการฟิวชั่นสองตัวนี้จะเป็นยังไง ฟิวชั่นแล้วนะครับ มากิแมนเดอร์นะครับ ลิซาร์ดฟิช Pokemon ถ้างั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอามากี่แมนเดอร์ไปฟาร์มเวลนะครับ ทั้งนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ